อีสานบ้านเธอ สาระบันเทิง
เอาข้าวขวดความ
กินน้ำกันมาที
เพ่นมาก่อน
ไอ้เพ่นกับลุงสันก่อน
มาแม่
ระดับไป
นี่พ่อจะถือไว้จังซี่เลยเขาสแกนใส่ของข่อยเลยถือถือไว้
โอ้ยเขาสิฮอตน้ำอยู่นี่
ถุงมือ
ไปยังว่าน่ะมันเดี๋ยวมือได้ไปถือ
ไหนล่ะมาไป
อ่าครับตอนนี้อยู่กิโลที่สิบเอ็ดครับบ้านตังหมองสองสั้นที่ละครับทางอำเภอสุวรรณภูมิครับตอนนี้ลูกหลานก็มาจากกรุงเทพมาเยี่ยมมาเยือนครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มีคุณอันสูงสุดนะครับช่วงนี้กะทางช่องกะมาไทยเห็นถึงบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนี่คุณแม่ คุณแม่บัว คุณแม่บัวแกนวงคุณพ่อเถนแกนวงนี่ครับ อีกหลายต่อหลายท่าน คุณพ่อประเสริฐคุณแม่ แม่แม่แม่เกี้ยวเนาะเอิ้นง่ายๆเนาะอ้าวทางทงกุลากำลังล่มลื่นล่มเย็นครับ ความสุขสนุกสนานถือว่าเป็นปีใหม่ของอาบไทยเฮานี่แหละครับ ปีใหม่ไทยเฮาอ่า ครับสงน้ำขอพรอ่าครับรดน้ำขอพรนะครับ
ไหนแล้วลุง
อืม
เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งมีก็
มาแม่ลุงวัด
เจริญนึกอะไรก็ได้นั่นถึงความมาตรปรารถนา
นี่ครับเป็นประเพณีอันดีงามของไทยเฮานะครับ เป็นการรดน้ำดำหัวนะครับ ถือว่า
เดี๋ยวเอายากเดี๋ยวเอายังไง
ขอพรกันก็ว่าได้ครับให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับ รุ่งเรืองไปเรื่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยรวย
นี่แหละครับที่มาก อ้าว
โทรศัพท์จะเอาวางไปแล้วนะ
บ่มี
บ่มีมึงสาเต็มที่เลยเบิร์ด
เย็นเป็นสุข
ก็ต้องคนไหนมาใช้มืออย่างเดียวเลย
นอนหลับไปได้มื่นนอนตื่นในแสนแสนไปได้ละ
ของหลานตรงยิงไง
มึงสาดไปตั้งหัวโลด
ๆการรดน้ำดำหัวครับ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจ เป็นสีเป็นสันนะครับ เป็นประเพณีอันดีงามครับก็จะได้ต่อสู้กันต่อไปครับกับการดำเนินชีวิตนะครับของลูกหลานครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยรวย
อารมณ์ข้างล่าง
อามาครับตอนนี้ก็รอลูกหลานอยู่ครับกะทยอยมาก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่อาน้องฟ้องไปทางไหนเนาะน้องฟ้องนะเฟิร์นอ่า
เรียนเป็นสุขเด้อ
เอายายบัว
น้องฟ้องไปทางน้องฟ้อง
เอานี่ ใครไปลอยได้มาลอยเท่าได้เนี่ย
เอาไปลอยมาลอยทักก่อน
เออ
มันกับว่าถือว่าหน่อยนะครับแต่ว่าลูกหลานก็ให้ตามกำลัง
ให้แม่ครับ
อ่าทรัพย์ไปครับกำลังศรัทธาก็มากมายมหาศาลครับ
ไหมเออ นี่ละถ้าร้านโลพิษอันใดก็ยกโทษยกอภัยให้ร้านน่ะเอาเนี่ย
รวยรวยรวย
การยกโทษยกอภัยกันครับ ขอพรขออภัยกันนะครับอ่า อโหสิกรรมกันไปนะครับในสิ่งที่ผิดพลาดพลังไปในแต่ละปีนะครับ แต่ละปีคนเฮาจะทำปรารถนาจะทำแต่สิ่งดีๆนะครับบางที่อาจจะผิดพลาดด้วยความบ่ตั้งใจก็แล้วแต่ครับอ้าวนั่นคุณแม่ได้
เอาฮอดหกล้าน
ลอตเตอรี่ครับ ถือว่า
เดี๋ยวมันสิเปียก
อ่าลองเสี่ยงดวงมั้งครับ
ยังเอาของเราเนี่ย
อืม
ลาถือลาบ่แบ่งนุ่งเนี่ย
เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คนเฮาบ่เช็คดวงก็จะบ่หัวดวงตัวเองมีบ่ครับเล่นเล็กๆน้อยๆครับกับการซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อลอตเตอรี่นะครับส่งเสริมเป็นการซอยเสียภาษีรัฐนะครับอ่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่ได้ถุงเสียเด้อ
ไป อายาย
ก็หลานใส่ใจ
หลานเด้อเสียเนาะเสียละ
พี่ลาก็ไปใส่นอ
เสียเนี่ยก็เยอะ
รวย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 
ตอนนี้กระทาอยู่ที่นะครับร้านลาบร้านลาบหยังล่ะเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวหยังนี่ คุณสุรชัยคุณบางออนนะครับ อยู่กิโลที่สิบเอ็ดนะครับ ออกมาจากทางสุวรรณภูมิครับบ้านหนองอีฉุงอีเข็มครับบ้านตังหมองครับละแวกนี้ครับ มาใส่บริการได้ มาใส่บริการได้อ่า
จิตเงินเงินจิตต้องได้ต้อง
ด้วยเงินทองของของมีเงินยาเงินกัน
ใส่ละผู้ใดที่มาจับกล้องให้นะเนี่ยจังหน่อยนะเออจับกล้องให้จังหน่อยนะเออ
เป็นหยังหรอกตาเปียกแล้วโอ้ไงตาสองหน่วย
โอ้ยผู้ใดบ่ได้ให้จัง
โชคดีสองหน่วยตัวเดียว
อ้าวสุขภาพ
ไปใหญ่เขาเลย
รวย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 
พ่อใหญ่เขาเด้
พ่อพ่อ
เอามาไอ้ไอ้ลุงถา
โอ้เสียกันตอบนะไอ้พ่อใหญ่เกิดมาสองหน่วยเลย
ขอพรขออภัยน้ำ
ผ่านไปอยู่เย็นเป็นสุข
เสียกระตับลูกคอยไปหน่อยเลย
มารถน้ำมันภู แบนมือไปไปลาน
มาปลาแป้งพ่อใหญ่ไม่ใหญ่นะตอบมาปลาแป้งเร็ว
เฮ้ยทายไปทั้งพี่แม่ทายกันน่ะ
วิดีโอ
อ้าวคุณแม่บัว
ของเฮาแหมทายเฉพาะเฮาเนี่ยกัน
โอ้ที่กลับมาบางอย่างอะไรที่ผ่านไป
เอาพี่เอา
ดูแน่ดู
ตอบมาแล้ว
ตอบมา
ลูกหลานดีดีครับยายบัวพอเห็นนี่ครับทุกคนละลูกหลานดีครับลูกหลานพวกใครที่เพิ่นเพิ่นทักคนไหน
ไปแก้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ถ้าแป้งก็อาบน้ำถ้าแป้ง
จะเฝ้ามึงน้ำหนัง
ยังแข็งแรงอยู่
ปล่อยมันปากก่อน
อ่าคุณนาครับคุณนาเถิดอ้าวกับบ้านลูกหลานดีคือกันผู้นี้ก็ได้
มันยืนอยู่นี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ลูกหลานกับบ่ใครได้เบื้องหน้าครับคนไหนหรอก
ไข่จะป่วยจะจนรวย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 
ลูกหลานดี
รวยรวยรวย
ฮะ
มา
ไปเบิดไปเบิดไป
พี่เบิร์ดเลี้ยเบิร์ด
คือหลายถึง
ที่ลาเลย
สุขภาพแข็งแรง
นี่
เออโดน
เออโทรศัพท์เราหยิบเปียกบ่
ไหนล่ะ
นี่นี่อยู่เฮียน
ไปไปต่อไปต่อข้าแป้ง
เออโอ้
สุขภาพแข็งแรง
โอ้หลานท่าแป้ง
ไม่กินหลายเรา
โอ้เอาเอา ยายบัวเศร้าแล้ว
โอ้หลานชายชาแปลงให้
เศร้าแล้ว
อ๋อนี่ มันปากของมันไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
ยายบัวบ่กินเหล้าแล้ว
ว่าหน่อยหน่อยหน่อย
ยายบัวก็ตั้งใจที่สิเศร้าเหล้าเศร้ายาอยู่ดอกกินแน่บ่แน่พ่อมวลหน้าเวทีนี่ล่ะ
น้อยๆบ่เอานี่หน้า
โอ้หลายแฮะนี่
บ่กระเป๋าตังค์มา
เอา
ขอตังค์
ว่า
เอาหน่อย
เอาหน่อยเดียว
เอาหน่อยเดียว
อันนั้นเดียวอันนั้นเดียวโอ้ โอ้ อ่านะ
อ่ะ
ถ้าใจอยากเทเบิดเถอะนะครับเอามันจังสะใจลูกหลานพะนะแต่ว่าอุ้ยย่านย่านลอตเตอรี่เปียกอืม อ่าครับต้องขอขอบคุณครับนี่ครับบรรยากาศ
เอา
อ่าความสนุกสนานความ เป็นพิธีที่ตองน้ำครับ ผสมกลมกลืนกันไป
อีสานบ้านเธอสารบันเทิง